สวัสดีค่ะ こんにちは สวัสดีค่ะ สบายดีนี่เด้อ มื้อนี้ยายดอกเฮ็ดเวียกเบิดมื้อ อันนั้นอันนี้พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดหยังก็เขาเอิ้น เพิ่นเฮ็ดหยังนอ เถียงนาน้อยให้จ้า แต่ว่ายายดอกมียาเด้นี่ มียาดีอยู่เนี่ย ก็เลยเฮ็ดได้เบิดมื้อจ้า พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดให้ ก็เลยอันย่างบาร์บีคิว ย่างเนื้อหั่นละบ้านเฮา เนี่ย หนานผัก มีส่ำนี่ล่ะน้อยๆ นี่หนานผัก ถ้าบักมะระขึ้นแล้ว บักผักช่องผักชีหยังขึ้นเบิดจ้า นี่ธงชาติเฮาจ้า ธงชาติไทยไตรรงค์ผืนใหญ่ มอบไว้ให้คุณ โอ้ย เว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงจ้า ก็เลยขอเว้าเป็นภาษาอีสาน หาภาษาลาวก็ได้เนาะ ถ้าภาษาอื่น เอาพ่อใหญ่ สวัสดีครับ นี่เบิ่งดูนี่ เถียงนาน้อย นี่เตายายดอกทำเองเด้อ เบิ่งดูผู้ให้ นี่เตาครั้งแรก แต่ว่าจะทำใหม่อยู่ ย่างได้อยู่ นี่กำลังหัดย่าง ได้อยู่จ้า ได้อยู่ เอ้ย พ่อใหญ่กำลังกิน สวัสดีครับหวา
สวัสดีครับ
เทะหวาเทะ มือพร้อม สวัสดีครับ ผัวไทยก็ต้องสวัสดีครับ ตัวน้อยนี่
誰
ได้จะได้วิดีโอ เนี่ยพาเรากินเนื้อย่าง จักลูกชายสิมาบ่มา ไผมาก็มา นี่ได้เถียงนาใหม่ บ่ทันได้ทาสีจ้ะ บ่ทันได้ลาดปูน บ่ทันได้หยัง ให้เราย่างเนื้อกิน ไอ้อ้วนก็มาเถอะ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนได้กินติ ไอ้อ้วนได้กินเนื้อเหรอลูกเหรอ อ้วน เละเละ มันชื่อบักเละเละว่าซั่น ไอ้อ้วน อ้วนจ้า แมวตาบอดตาลิโตลิโตนของอ้วนกินซุแนว อะไรก็กินอ้วน เดี๋ยวให้อีพ่อเอาให้ลูก เอาอีพ่อเอาให้ อีพ่อเอาให้ เพิ่นพากันกินสองเฒ่า เอาจกก็เลย เอาก๋วยเตี๋ยวแม่เดินไปไหน กินสองเฒ่าบ่ทันแล้วดอก เอาซ้ำนี่ก่อน เมื่อยแหมมื้อนี้ ก็เลยเอ้ย เฒ่าเขากินบาร์บีคิว เพิ่น ผักก็พอขึ้นอยู่เด้ หังบ่ทันขึ้นซุแนวจ้ะ ส่วนผักชีหั่น ปีนี้บ่ได้ขาย ก็เลยแจก ให้เอื้อยไปแจกอยู่โอซาก้าพุ้น แม่ใหญ่นั่นแฮ่งหน้าใหญ่กว่าเฮา เฮาว่าเฮาหน้าใหญ่แล้ว นี่ล่ะ แล้วไปนี่ก็กำปะหลู เฮ็ดงานชิโงโตะกำปะหลู เอาเงินไปซอยคนไทย คนลาว คนหยังก็ได้ที่เพิ่นเดือดร้อน เต็มใจช่วยทุกคน ช่วยเมื่อไหร่มีความสุขเมื่อนั้น มันเป็นอัศจรรย์หยังบุ เขาก็ว่าแต่เฮาหน้าใหญ่ นี่เด้อพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเป็นกำลังใจให้แหน่ อย่าหัวขวัญเด้อ ยายดอกเฮ็ดครั้งแรกนี่แหม เตา เตา อย่าหัวขวัญเด้อ หัวกะโลด อย่าหัวดังหลาย เป็นกำลังใจแหน่ สิเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวสิอ้างอันใหม่ไปเรื่อยๆ อันนี้อันแรกค่ะ อันแรก อ้าว อ้วนจ๋า อ้วนจ๋า สวัสดีครับ ไอ้อ้วน แมวตาบอด ตาลิโตลิโตนตัวอยู่นำ แมวแปดตัวค่ะ หมาสามตัว ไปไสเบิดปุ พอแล้ว พอแล้ว แม่เมีย โอเค โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องไว้เบิ่งดู หากิน บ่ทันได้ซื้อขากล้อง หัดเฮ็ด หัดเฮ็ดเบิ่ง คอนโด これ買うよ、お父さん。
何？
これ、あれ、足見たい。カメラのこれ下。แม่เขา ที่ทนมหมู นี่มีอยู่เตาบาร์บีคิว หางว่าเอา อยากได้เตาเจ้าของ これ見たいนี่ 買ってる。นี่ระฆังนำได้จ้ะ ระฆัง อะไรตั้งต่างๆ อาตมากางเกงในอยู่ ห้ามจ่มนะจ๊ะ ตำหัวแล้วเจ้าก็มาจ่มให้ข่อย พ่อใหญ่ พุ่น 73 แล้วหั่นน่ะ ถึง 37 นานาอยู่ซาน ซานอยู่นานา รูปหล่อปาน 37 แต่ยามจ่มนี่ 73 คักๆ จ้า โอ้ย ผัวยายดอกใจดีขนาด พ่อใหญ่แต่ว่าจ่ม จ่ม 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 ยาซาชิ เกตจ่ม จ่ม จ่ม มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน
優しいけど痛い。
จ่ม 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 ภาษาอีสานนะ ภาษาอีสาน จ่ม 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 ก็ซ่างแล้วเถอะ พู้น เถียงนาแล้วเก็บ เราเฮ็ด เราเมี้ยน เราเฮ็ดให้เบิด สุแนวก็มีแต่เล่าล่ะจ้า เออ ส่ำนี้ก่อน จั่งเบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิกินก่อน ขอกินก่อน กินยากันเด้อ ยายดอกสิกินยา <coughs> เอายามากินก่อนเนี่ย เฮ้ย อย่าปากดังหลาย ยาพ่อใหญ่เราก็ซื้อมาให้กินดีๆ เด้ นี่แหละยา ยา ยา เนี่ย ยา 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 ผู้ใดมักยาแบบนี้แน่ มากินนำกันเด้อ เนี่ย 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 บ่ได้เสี่ยงกินดอก หังว่าหลบกินสักแอบกินสักหน่อยเกรงใจ แม่นซื้อมาให้ปานใดก็เกรงใจ เกรงใจ เมื่อยได้จ้ามื้อนี้พุ้นน่ะ ทานตะวัน ดอกกุหลาบหยังบุขึ้นมาเบิด เฮาเราอยากได้แต่ผักจ้ะ นี่ล่ะเฮือนยายดอก เถียงนาน้อย เดี๋ยวบ่ทันตบ บ่ทันแต่งปานใดจ้า ขอเป็นกำลังใจให้เด้อ หาได้ยายดอก อันฟุกคือได้ดี อันยายดอกสิได้มีเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ซุมหมู่เจ้ากดไลค์กดแชร์ ซุมหมู่เจ้าก็สิได้ อันหยังก็เขาเอิ้น ได้บุญนำ บ่ต้องบริจาคได้ ยายดอกบ่รับบริจาค ยายดอกหน้าใหญ่ มักเฮ็ดบุญ เฮ็ดแล้วได้มีความสุขหลาย มีความสุขแฮง เป็นอัศจรรย์ ต้องชูกำลัง เมื่อยปานใดก็ซ่าง เฮ็ดงานงกๆ ว่าแต่ได้ไปให้บุญให้ทาน ส่ำนี้ล่ะจ้ะ โอเค บายบายกิ้ง ว่าบายบายกิ้ง ขอบคุณครับ ありがとう。